หนึ่งสองสาม
2 2 3
แล้วก็
แล้วก็ จ่อใกล้ๆก่อน
อะไรนะ
จ่อใกล้ๆก่อนรอ
อ๋อจ้ะ ร้องไก่กุ๊กกุ๊กไก่นี่
กูก็ไก่ โอ้ไม่ใช่
เลย
กูกูกูไก่
อ่า
กูกูกูไก่
อ่า เรียก
ก็ไก่ ไม่ ตัวใหญ่มันไม่หาดูกินลูกก็ จักเสียแม่ก็ไปคุยเดินมาหากิน ภาษาไก่เอ้ย
เอ้ยเก่งจัง จำจี้ผลไม้ลูก
ตับที่เรามาหา
แตง
เอาไว้หาฟ้า
ขนุน
เอาหนูน้อยนะ ไม่ชอบเกิดมาไปเอ้
วิชามังคุดอ่ะ
สมัติพุทธ
ละ
ยังไง
มะเฟือง
ดับ
มะกรูด
มาพูดนะ
มะพร้าว
มาหานะ
ส้มโอ
หาส้มออก
ฟัก
เอาของแรงหมก อายุโหเฮ้
ฮิว
อยากคุยกันนะ
ค่ะ แมงมุมเอ่ยที่หลังคาเอ้ย แมงมุมลายตัวนั้นอ่ะ
แต่ตัวนั้นชายใจ เอาสลัดอ่อน วันเสียคน ไล่จับวันลังคา วันหนึ่งเสียคน ไล่จับวันลังคาวันหนึ่งเสีย
พระ
อา นางใหญ่
พระอาทิตย์
ฮะไอ้เจ้าชี
พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปนะ
ให้ ละปา
มันรีบตายขึ้นฟ้า
เดินจากว่า
หันหลังมาทำ
หาเนี่ยแล้ว
หันหลังมาทำ
หาแล้ว
ลูก
แต่
วาว
หาแต่ เอา พอดู ทำ อา เอาแพ้ที่
อะไรนะคะ
เอาแพ้
เดี๋ยวนึกก่อนเพลงอะไรดี กบปวดท้องไหมลูก
ไม่ปวด
กบเอยทำไมจึงร้องอ่ะ
ออกไปเป็นทางรอเหรอ
อืม กบเอยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ่ยทำไมจึงปวด ท้องเอ่ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่าข้าวมันดิบ ข้าวเอ่ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ่ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ่ยทำไมจึงดับ ไฟเอ่ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ่ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ่ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกเพราะว่ากบมันร้อง
ร้องเพลง
ช้างช้างช้างดีกว่าลูก มันร้อง
ร้องเพลงก่อนดิ
ช้าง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 น้องรู้จักช้างไหมนะ ช้างมัน
มาด
มีงวงมีงามีใบหูหน้าตามันตี
ี
ช้างตัวมันใหญ่กินใบไม้ในป่ามากมี เวลาที่มันจะหลับยืนจะหลับนอนก็หลับดี อายุยืน70 ปีออกลูกทีปีละตัว เอาเพลงอะไร
เอาไปช้าง
น้องปันร้อง ช้างช้าง ช้าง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  น้องรู้จักช้างไหมนะ ช้างมันมีงวงมีงามีใบหูหน้าตามันตี ช้างตัวมันใหญ่กินใบไม้ในป่ามากมี เวลาที่มันจะ ยืนกลับนอนก็หลับดี ง่วงเหรอลูก
อะไรอ่ะ บอกว่า อะไรอ่ะจะกบ
อ๋อกบอ๋อ
อะไรอ่ะจะบอกว่า